สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการตามติดชีวิตดาวครับ แล้ววันนี้นะฮะแคนพาคุณผู้ชมมานอกสถานที่ครับ แล้วก็สำคัญมากเพราะว่าเราพามาบุกกองภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าเวอร์ชันสองพันสิบสี่ ครับ ซึ่งวันนี้พิเศษมากๆเพราะว่าเป็นวันปิดกล้องฮะ แต่ว่าบรรยากาศทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไร ไม่รอช้าครับ เราไปชมกันเลย ไปเข้าฉากก่อนนะ โอเคครับตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ที่บริเวณถ่ายทำแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพวกเราเราเดอะสตาร์จะเข้าฉากละ ซึ่งวันนี้เป็นการรวบรวมดาราใหญ่มากเลยนะฮะพี่นกสินใจ พี่เจี๊ยบสกลาพี่ออฟพงษ์พัฒน์โอ้โหรุ่นใหญ่ทั้งนั้นแล้วเดี๋ยวพวกเราเข้าด้วยไม่กล้าพูดดังเพราะเดี๋ยวเขาว่า ยังไงเดี๋ยวลองตามดูเลยครับตรงนี้ ยาวยันมืดแน่นอน
คิวเก้าสิบเอ็ด cut หนึ่ง take หนึ่ง Mark Camera กล้อง ไปไป set action
คุณพ่อจ๋า ป่านนี้เลยมันจะเป็นตายร้ายดียังไงบ้างก็ไม่รู้ เสียเมื่อย ก็เคยนั่งข้างพี่ตรงนี้ ตอนนี้แท้
ไอ้ขวัญ
พ่อ พ่อจ๋า เรียมันไปแล้วครับพ่อ
ไอ้ขวัญ เมื่อคืนมึงฆ่าไปกี่ศพ รักเธอเธอไม่รู้อยู่อย่างคนที่ไม่มีสิทธิ์ ก็เลยต้องปิด ความรู้สึกภายในใจ ไว้คนเดียว ไม่เป็นไร ได้แอบรักเธอก็มีความสุขแล้ว ต้องการเท่านี้ ก็
เสียง นะครับกล้อง ห้าสิบหกเอคัทหนึ่งเทคหนึ่ง Action เดี๋ยวพี่ออฟ ลูกข้าอยู่ที่ไหน พี่ขวัญถูกยิง อยู่ในน้ำจะลุงผู้ใหญ่
ต้องมาเห็นเขาก่อนโอ้โหโดนซ้อมหนักมาก
โอเคครับ
อยู่อย่างคนที่
ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับเหล่าศิลปินเดอะสตาร์กับความรู้สึกความประทับใจที่พวกเขาได้มีโอกาสร่วมแสดงภาพยนตร์แผลเก่า ภายใต้การกำกับของหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล อดใจรอชมสักครู่เดียวค่ะ
ได้แอบรักเธอก็มีความ
กล่องแห่งความสุข ครบเครื่องเรื่องบันเทิง
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกตอนนี้
ค่ะ
เสร็จสิ้นแล้วกับการถ่ายภาพยนตร์ยาวนานมาก
ตอนแรกตอนแรกจะปิดตอนแรกจะปิดกล้องไม่ได้ครับผม
ทำไมครับ
หาฝากล้องไม่เจอ
หายหาย
ไม่ใช่
เราปิดกล้องกัน
คนเราปิดกล้องเหรอ
อันนั้นเป็นแบบปิดกล้องอุปกรณ์
ใช่
อันนี้หมายถึงว่าปิดกล้องถ่ายหนังแล้ว
แล้วเนี่ยดูไม่มีความรู้เลยเมื่อกี้โอ้เล่นมุกมุกก่อน
เอางี้ถามก่อนเลยพี่โดมเป็นไงบ้างปิดกล้องแล้วดีใจไหม
เออ
มันก็มันก็มีความมันมีหลายอารมณ์ผสมกันนะหนึ่งคือมันก็เสร็จสิ้นการเดินทางที่ยาวนานของเรานะที่เราอยู่ด้วยกันมาตลอดเวลา
แปดแปดเดือน
แปดเดือนเริ่มต้นตั้งแต่วันที่เราเริ่มเริ่มการเวิร์กช็อปกันวันแรก audition อะไรเงี้ยก็แปดเดือนพอดี แล้วก็อีกใจนึงมันก็แบบเออแอบใจหายเหมือนกันเพราะเราด้วยการที่เรามาเจอกันบ่อยๆ เจอกันทั้งทั้งทั้งการเวิร์กช็อปการทำงานกับพี่ๆเบื้องหลังคือมันเจอกันแล้วจนมันเป็นแบบเออมีอะไรก็คุยกันมีอะไรก็พูดกันซึ่ง
ใช่
มันก็จะไม่มี
แต่มันสนิทกันมากเลยเนาะเวลาคือแบบว่าเหมือนได้มาอยู่รวมกันหรือมาแบบเรียน acting ร่วมกันมา ต่อบทกันแล้วมันสนุกมากกับการต่อบทเป็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกรู้สึกดีรู้สึกแบบรักน้องๆ
แต่พี่โดมก็เป็นคนที่ทุ่มเทนะเพราะหนังเรื่องนี้ต้องเพิ่มน้ำหนักก็ก็ก็พี่โดมก็หนักถามว่าหนังจบเสียใจไหมว่าที่จะไม่ได้เจอเพื่อนๆเสียใจมากกว่าที่ไม่ได้กิน
ไม่เป็นไร ได้แอบรักเธอก็มีความสุขแล้ว ต้องการเท่านี้ ก็ไม่รู้
นี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับที่เออเป็นสองคนของเดอะสตาร์ผู้หญิงที่แบบว่าได้มาเล่นหนัง
ก็รู้สึกว่าสวยเนาะ รู้สึกเซ็กซี่อะค่ะเรื่องนี้ไม่ใช่ก็รู้สึกดีรู้สึกดีได้เจอพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้มีพี่ๆ
ไม่เคยเจอเหรอ
อ่าได้เจอทุกวันแต่บางที มันไม่ได้สนิทขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเจอก็ก็หลังๆก็สนิทมากขึ้นโชคดีมากค่ะที่เราได้เล่นหนังเรื่องนี้เพราะว่าเราได้ฝึกทักษะได้ฝึกทักษะได้ฝึกการแสดงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเหมือนเป็นบททดสอบของ การที่เราเรียน acting มาทั้งหมดเลย
ว่าเราทำได้ดีขึ้น
ใช่เราทำได้
อันนี้ประเมินเองนะอันนี้ประเมินเองนะเรียบร้อย
ใจความสำคัญแกนหลักของการเล่นภาพยนตร์นะครับการเรียน acting ก็คือการใช้สติครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่กับปัจจุบันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ซึ่งการเป็นพิธีกรเนี่ยก็เหมือนกันก็คือเราต้องอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดเพราะว่าเวลาบางทีเราทำอะไรอยู่เนี่ย เราต้องคิดอยู่กับเรื่องนั้นเหมือนสมมติว่าเราท่องสคริปต์มาคิดว่าเป๊ะแล้วเข้าใจสคริปต์แล้วแต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มต้นในการอัดรายการเราอยู่ดีไปคิดเรื่องอื่นหรือว่ากังวลเรื่องอื่นเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าเราไม่ได้ไปโฟกัสถูกจุดผิดจุดไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับมันก็ทำมาไม่ได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันปรับใช้กันได้หมดเลย
Location อ่ะมันก็ถือเป็นเหมือนเป็นตัวละครตัวหนึ่งสำคัญเหมือนกันนะคือถ้าเกิด location มันไม่ใช่ตามที่แบบตามที่เขาวาดวาดภาพเอาไว้จริงๆอ่ะมันก็ทำให้ตัวละครไม่เข้าไปอยู่ในในฉากนั้นจริงๆ
ไม่อินไม่เชื่อ
มันไม่อินมันไม่เชื่อ เพราะว่าเราเองซ้อมก็เราเราเองแต่ละคนก็เวลาซ้อมเนี่ยวาดภาพ location ของตัวเองเอาไว้ ซึ่งเวลาไปเจอ location จริงๆแล้ว เอ้ยมันมันก็มีความใกล้เคียงมันก็มีเหมือนคล้ายๆสิ่งที่เราคิดเอาไว้ แล้วก็มันทำให้เราสามารถเป็นตัวละครได้ง่ายขึ้นครับ
หลายคนเชื่อว่านักแสดงทุกคนครับอยากที่จะร่วมงานแล้วก็ได้เล่นหนังหรือว่าละครของหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลหรือว่าหม่อมน้อยซึ่ง ท่านเป็นคนกำกับเรื่องนี้ครับเลยอยากจะถามความรู้สึกน้องๆหรือเปล่ามีพี่อยู่คนเดียว
เออ
น้องๆทุกคนว่าว่ารู้สึกไงบ้างที่เราได้เล่นภาพยนตร์เรื่องแรก แล้วก็เป็นภาพยนตร์ของแบบเขาเรียกว่าพ่วงกับชั้นครูของประเทศไทยอย่างหม่อมน้อยเนี่ยแล้วเราได้มีโอกาสเล่นเรื่องแรกรู้สึกไงบ้างแล้วการทำงานกับหม่อมน้อยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับปกติแล้วเนี่ยพวกเราเนี่ยจะได้เรียน acting ในคลาส acting กับหม่อมน้อย แต่ว่าไม่เคยไม่ไม่เคยได้ทำการแบบทำงานด้วยกัน ไม่เคยร่วมงานด้วยกัน แล้วก็ในฐานะที่เราเป็นลูกศิษย์เนี่ยได้มาทำงานกับครูที่เป็นครูแห่งวงการบันเทิงที่ใครใครก็อยากจะทำงานด้วยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ ถามว่ากดดันไหมก็มีบ้างแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราได้วิชาจากหม่อมไปเยอะมาก แล้วก็หม่อมสอนให้เราละเอียดกับทุกๆเรื่องในการใช้ชีวิตประจำวันด้วย รวมถึง acting ในการใช้การแสดงด้วย เห็นหม่อมเวลาเวลาเรียนในคลาสเนี่ยเราจะไม่เคยเห็นหม่อมเวลาออก outdoor ไปไหนมาไหน ก็จะเห็นหม่อมในในแบบที่สอนเรา เรียนรู้ร่างกายเราไปอะไรเงี้ยแต่ว่าพอหม่อมออกมาเป็นผู้กำกับ จริง ๆ แล้วเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะแตกต่างแล้วเราเรา เราไม่เคยเห็น part นี้แล้วหม่อมเขาใส่สุดจริงๆอะเต็มที่กับการเป็นผู้กำกับ ก็ได้ความรู้หลาย ๆ อย่างสำหรับการมา เรียนแล้วก็เล่นหนังครับหม่อม
เรารู้สึกดีใจตั้งแต่ได้เป็นลูกศิษย์หม่อมนะตอนแรกเลยที่แบบ คือเราก็ติดตามผลงานหม่อมมาตลอด สังเกตเวลาเวลางานประกาศรางวัลเฮ้ยหม่อมรับรางวัลตลอดเลย เราก็รู้สึกว่าเราเป็นเด็กคนหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าตอนแรกก็ไม่ได้ดูหนังของหม่อมน้อย เรารู้สึกเพราะเราเราเป็นเด็กที่แบบแต่ต่างจังหวัดดูแต่หนังตลกอะไรเงี้ย
หนังแบบ mass mass ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช
เออหนัง mass mass อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ดูหนังอะไรแบบนี้แล้ว
่
วันหนึ่งเนี่ยเราเริ่มรู้สึกสงสัยว่า เอ๊ะทำไมหนังหม่อมน้อยถึงได้รางวัลแล้วก็ลองมาดู ผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่มันมันมีคุณค่าทาง ทางวัฒนธรรมแล้วก็
ด้วย
ภาพทุกอย่างมันคือเรื่องราวหมดหม่อมเป็นคนละเอียดมากๆ ตั้งแต่ผมได้เข้ามาเรียนเนี่ยเรารู้สึกว่าหม่อมให้ความสำคัญทุกตัวละคร เข้ามาอยู่ในซีนเนี้ยต้องมีเหตุผลตลอดว่าทำไมถึงเข้ามาทำไมคุณถึงยืนตรงนี้ทำไมภาพนี้ถึงต้องถ่ายผ่านลูกกรงมันสื่อถึงอะไรทำไมภาพนี้
มาใหม่
มีนัยยะทุกอย่าง
background ข้างหลัง มันต้องดูหมองหมองๆมันต้องดูเศร้าๆมันต้องดูโศกๆคือทุกอย่างมัน มันละเอียดและมันบอกความรู้สึกไม่ใช่เฉพาะความรู้สึกที่นักแสดงส่งมาให้มันคือความรู้สึกจากสิ่งแวดล้อมทุกอย่างที่เขาต้องการจะให้คนดู คล้อยตามแล้วก็ได้รับอย่างเต็มๆจริงๆซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนทำงานแบบนี้มันทุ่มเทมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราโชคดีมากๆที่ได้มาทำงานกับเรียกว่าเป็น professional ระดับประเทศไทย ซึ่งเขาทำงานแบบ คนที่ละเอียดและตั้งใจอยากจะให้คนรับความรู้สึกได้ง่ายจริง ๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันทำให้เราแข็งแกร่งถ้าเราเจอจุดแรกจุดนี้แล้วมันเป็นจุดที่ดีที่สุด มันคือจุดที่ คนดูทุกคนทั้งประเทศยอมรับ
มามองก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรัก
จริงๆผมก็เป็นคนที่แบบเหมือนเป็นคนชอบดูหนังเป็นคนบ้าหนังมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราก็ดูดูดูมาตลอดจนแบบ คือเราได้มีโอกาสดูหนังหม่อมก็คือมามาเริ่มดูในสมัยที่หม่อมกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่อง ชั่วฟ้าดินสลายอุโมงค์ผ่าเมืองอะไรเงี้ยคือเราเข้าไปดูในโรงทั้งสองเรื่องเลยแล้วก็
อืม
มันมันเป็นความรู้สึกที่เออมันก็ยังมีคนที่ยังทำหนังแบบนี้ทำหนังที่มันเป็นศิลปะทำหนังที่สื่อสารเรื่องราวของธรรมชาติธรรมชาติของการเป็นคนธรรมชาติของการใช้ชีวิตธรรมชาติของ
ทุกมุมอ่ะ
กิเลสตัณหาในในชีวิตคนเราอะไรเงี้ยซึ่งพอมันแสดงแง่มุมนี้ออกมามันทำให้เรารู้สึกสนใจว่าเอออยากรู้เหลือเกินว่าคนทำคนเนี้ยเขาเป็นคนยังไงกันแล้วเราก็ได้ยินชื่อมาเยอะแยะมานานแล้วแหละว่าหม่อมหม่อมหลวงเป็นเป็นเป็นครูสอน acting ที่แบบ
ใครๆก็อยากเรียน
โหใครๆก็อยากเรียนด้วยบางคนแบบโอ้โหแบบอยากเรียนแต่ไม่มีโอกาสได้เรียนแต่เราได้มีโอกาสเรียน
อืม
และได้มีโอกาสทำงานกับท่านด้วยก็รู้สึกเป็นเกียรติครับแล้วก็ภูมิใจที่เอ่อไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสมาทำงานกับกับคนเก่งๆแบบนี้แล้วเอ่อไม่ใช่แค่หม่อมแต่ว่าทีมงานทุกๆคนเขา
ก็น่ารัก
เต็มที่มากๆกับกับการทำงานครับก็เลยรู้สึกโชคดีเหลือเกินครับที่ได้มาทำงานกับทีมที่มันเก่งขนาดนี้แล้วก็เอ่อให้ใจกับเราขนาดนี้เราเองก็ต้องให้ใจกลับคืนให้เช่นกันครับ
เหตุการณ์ในวันที่เราพบกันในวันที่ทะเลาะกันจนวันที่เราเข้าใจ
ในช่วงหน้ากลับมาชมบรรยากาศในกองถ่ายภาพยนตร์แผลเก่าในวันปิดกล้องกันต่อค่ะ
นั่นคืออะไรที่ฉันจดจำมันขึ้นใจที่ยังจำมัน
พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวค่ะ กลับมาชมบรรยากาศในกองถ่ายภาพยนตร์แผลเก่าในวันปิดกล้องกันต่อนะคะ
รักเธอทำไมรู้อยู่อย่างคนที่ไม่มีสิทธิ์ ก็เลยต้องปิด ความรู้สึกภายในใจ
ซีนหนึ่งร้อยสามสิบคัทหนึ่งเทคหนึ่ง
ไม่เป็นไร
มา
ได้แอบรักเธอก็มีความสุขแล้ว
กล้อง กล้อง set
ต้องการเท่านี้
action
ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง เลยต้องรักเธอไปในใจก็แล้วกันเธอไม่หันมามองก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่ให้ฉันมีคนให้ดูแล ในบางครั้งบางคราวก็เพียงพอแล้วใจเธอจะรักใคร ใจฉันก็รักเธออยู่ดี แค่เพียงได้ห่วงใยอยู่ไกลๆก็ยังดีกว่า เธอไม่เห็นค่าก็เข้าใจและไม่เคย คิดน้อยใจ ไม่เป็นไร ได้แอบรักเธอก็มีความสุข
ขยับ เข้าไปลึกๆหน่อยฮะนิดเดียว
เท่านี้
โอ้ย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 
ไม่รู้จะหยุดรัก
เอ่อไปทางด้านนู้นอ่ะเอ่อฝาครับ
นิดเดียวนิดเดียว
ในใจก็แล้วกันเธอ
ไกลกล้องไกลกล้อง
มองก็ไม่เสียใจสักครั้ง
ได้ไหม
อ่าฮะ
ได้เลย
แล้วแคนแคน
แคนขยับซ้ายตัวเอง
ใช่นิดเดียว
ใน
อ่า
ได้เลย
ก็เพียงพอใจเธอจะรัก
เอามากไปแคนคือ
แคนคืนขวาตัวเองนิดนึง
เธออยู่ดี
ขวาตัวเองนิดเดียวนิดเดียว ได้ไหม
แล้วก็
โอเค
แคนช่วยขยับกระจกออกนิดเดียว
สเลดเข้า เสียง
อาจารย์ครับ
ไร ได้แอบรักเธอก็มีความสุขแล้ว ต้องการเท่านี้ ก็ไม่รู้จะหยุดรักยังไง
กล้อง Action
เลยต้องรักเธอไปใน
คิว
ใจก็
เรียบ
กันเธอไม่หันมามองก็ไม่เสียใจสักครั้ง แค่
กล้อง Action
เหตุการณ์ในวันที่เราพบกันในวันที่ทะเลาะกันจนวันที่เราเข้าใจ นั่นคืออะไรที่ฉันจดจำมันขึ้นใจที่ยังจำมันได้หรือเปล่า หนังสือที่เคยนั่งอ่านด้วยกันที่ที่เราเดินเที่ยวกันมันไม่เคยเป็นเรื่องเก่า เพราะเสียงของคำว่ารักถูกเก็บอยู่ทุกคราวในเพลงเพลงหนึ่งที่ให้เธอ เนื้อร้องทำนองของสองเรานั้นช้าช้าช้ามันยังอยู่ในใจ เธอยังจำมันได้ไหม เพลงนี้เพลงที่มีคำว่าคิดถึงและเข้าใจมันเป็นตัวแทนเมื่อแสนห่างไกล อยากจะขอเปล่งเสียงให้เธอจากหัวใจ เสียงของความรัก ฉันรักเธอ เรื่องราวจากวันที่เพิ่งพบกันจนมาถึงได้คบกันมหัศจรรย์เหลือเกิน
ปิดตัวครับผมฉาก ปิดตัว คุณจะได้ดูแผลเก่าเวอร์ชันนี้พูดเลยว่ามันดีมาก
มันไม่เคยเป็นเรื่องเก่า เพราะเสียงของคำว่ารักอยู่ในใจของเราอยากรู้ข่าวคราวบ้างนะเธอ เนื้อร้องทำนองของสองเรานั้นชาชาชามันยังอยู่ในใจ เธอยังจำมัน เพลงนี้
ตามติดชีวิตดาวแล้วครับผมก็ยังไงสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของรายการเราได้ทาง Facebook นะครับผมแล้วก็ยังไงภาพยนตร์เรื่องแผลเก่านะฮะจะนะครับวันนี้พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ